ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาวสกัดพลัสของขาวละออ
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดกาญจนบุรี บุคลากรทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด จัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ มีกีฬาหลายอย่าง ทั้งกีฬาสากล และกีฬามหาสนุก นี่คล้ายเก้าอี้ดนตรี แต่สู้กันตัวต่อตัวเพื่อแย่งขวดน้ำ ที่โหดสุดๆก็คือการแข่งขันวิ่งผลัดเข้าป่าหาเห็ดโคน การแข่งขันเริ่มแล้ว ช่วงนี้ครับ สมมติว่าเป็นการวิ่งเข้าป่า คราวนี้ก็ควานหาเห็ดโคนในกล่องกระดาษ แต่เนื่องจากเห็ดโคนจริงๆราคาแพงมาก จึงใช้ภาพถ่ายเห็ดโคนแทน เป็นภาพเล็กๆ ใส่กล่องกระดาษ ซึ่งมีเศษกระดาษอยู่เต็มกล่อง กว่าจะควานหาเห็ดโคนเจอ
ครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
ดูเถอะครับ กระจุยกระจายไปหมด ยังกระงมเข็มในมหาสมุทรเลยทีเดียว
เรียบร้อยแล้วครับ
และเมื่อการแข่งขันจบ คนที่ลำบากก็คือกรรมการ ต้องช่วยกันเก็บเศษกระดาษ งานไม่หนัก แต่เหนื่อย
นี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
หลังงานเลิก มีแต่คนถามว่าใครนะเป็นคนคิดเกมนี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่